สำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องพ่อหัวหน้าวงนะคะ เว้าเรื่องราวของบอสโจนะคะ พี่น้อง ตั้งจริงตั้งใจตั้งอกตั้งใจคักๆแน่ๆนะคะ พี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆแม่ๆ FC สุผู้สุคน FC หล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน JO2 นะคะ พี่น้อง สำหรับบอสโจนะคะ พี่น้อง เพิ่นได้โพสต์นะคะ พี่น้อง เพิ่นบอกว่า ทำไมผมต้องไป กทม. นะคะ พี่น้อง แอดเพชรได้ลงไปแล้วคลิปหนึ่ง อีหล้าน้อยคิดฮอดพ่อแล้ว เดือดดาลอย่างที่สุดแล้วนะคะ พี่น้อง คิดฮอดพ่อนะคะ พี่น้อง ว่าพ่อเป็นหยังคือไปเบิ่งแต่ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อแท้ แอดเพชรเองได้ลงไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะ พร้อมกันนี้บอสโจเพิ่นบอกว่าจังซี่พี่น้อง ทำไมผมต้องไป กทม. เพราะผมกำลังเข้าสู่อีกหนึ่งเส้นทาง เพิ่นว่า ผมจึงต้องไปมาหาข้อมูล ศึกษารายละเอียดนะคะ พี่น้อง นี่คือสิ่งที่บอสโจเพิ่นไปนะคะ ของเส้นทางสู่ความสำเร็จ การทำหนังนะคะ ของการทำหนัง จะได้ไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ ได้คอนเน็กชันนะคะ ได้มีความปฏิสัมพันธ์นะคะ พี่น้อง ได้มิตร ได้พันธมิตร ใครจัดอะไร ใครรู้ จะได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ประมาณนั้นมากขึ้นนะคะ พี่น้อง วันหน้า เส้นทางนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าจะประสบผลสำเร็จหรือไม่นะคะ มื้อทางหน้าของหนังเฮานี่ล่ะนะคะ พี่น้อง แต่ผมก็จะทำเต็มที่และสุดฝีมือ และที่สำคัญก็คือ ผมโคตรตั้งใจทำ เพิ่นว่านะคะ เพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุดสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ เพิ่นได้โพสต์ไว้ว่าจังซี่นะคะ พี่น้อง นั่นก็คือถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่บอสโจกำลังศึกษาอยู่นะคะ มีเรื่องหนึ่งแล้วก็ต้องมีเรื่องสอง แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นโอกาสที่เพิ่นสิได้ไปศึกษาเรียนรู้ ซึ่งก่อนหน้านี้บอสโจลาวก็บอกว่าลาวมีความใฝ่ฝัน อยากแสดงหนัง อยากจะเฮ็ดเป็นภาพยนตร์จักเรื่องประมาณเรื่องราวของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ต้องมีสักมื้อหนึ่งที่ลาวคิดไว้นะคะ พี่น้อง แล้วก็มาถึงแล้ว แต่พอมาถึงแล้ว ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อมันเป็นรวมบัดนี้พี่น้อง รวมไปเบิดเทิงศิลปินนักร้องของภาคอีสานว่าแม่นทั้งหมด เพราะทุกคนอยู่กับคำว่าคายอ้อ เห็นบ่คะ บอสโจลาวก็เลยคิดว่าจะต้องเชื้อเชิญผู้นั้นผู้นี้ผู้นี้ผู้นั้น มาร่วมกันอยู่ในภาพยนตร์เรื่องเดียว เห็นบ่คะ สุดยอดเลยนะคะ ให้รอติดตามรับชมเลยพี่น้อง ถือว่าเป็นภาพยนตร์มหาชนนะคะ พี่น้อง รวมเบิดสู่ผู้สู่คน ทั้งครูบาอาจารย์ ทั้งนักร้องนักแสดง มาเป็นดารากันครบถ้วนหน้า ว่าแม่นเบิดสู่ผู้สู่คนเอาโลด พร้อมกันนี้ก็มีทั้งอินฟลูเอนเซอร์ มีทั้งยูทูบเบอร์ชื่อดังของประเทศไทยอีกเยอะแยะมากมายอีหลีพี่น้อง ต้องคอยติดตามรับชมนะคะ ส่วนบอสโจเพิ่นได้โพสต์อีกบาดนี้พี่น้อง เพิ่นบอกว่าข่อยเนี่ยว่าซั่น เพิ่นพูดถึงหมายถึงเพิ่น ข่อยบุกเพจหนังเลยว่าซั่น เพิ่นว่า บอสโจบุกเพจหนังกับกลุ่มหนังแล้วล่ะว่าซั่นว่า เบิ่งดูพี่น้อง เพิ่นบอกว่า ถามข่อยแน่ว่าข่อยฮู้จักเพิ่นบ่ว่าซั่น บอสโจอยู่ในแวดวงของหมอลำแม่นบ่ล่ะพี่น้อง บ่ได้รู้จักแวดวงของหนังหรือภาพยนตร์แต่อย่างใด บอสโจเพิ่นบอกว่าเพิ่นบุกเลย เข้าไปในกลุ่มในเพจของเขาเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะคะ พี่น้อง ถามผมแน่ว่าผมฮู้จักเพิ่นบ่ว่าซั่น บ่เลยว่าซั่น ว่าซั่นนะคะ พี่น้อง ผมหม่นอย่างเดียว เบิ่งข่อยดูว่าซั่น ผมหม่นอย่างเดียวเด้ ผมหน้าด้านอย่างเดียวเด้ว่าซั่น เพิ่นว่า เบิ่งดูพี่น้อง ข่อยนี่ดื้อคักว่าซั่น ความหมายก็คือ ด้านได้อายอดประมาณนั้นละมั้งพี่น้องเนาะ สุดยอดอีหลี บอสโจลาวกล้าเนาะพี่น้องเนาะ และแน่นอนที่สุด ลาวเข้าไปเพจใดรู้บ่พี่น้อง ลาวเข้าไปช่องของช่องแฟนพันธุ์แท้นะคะ พี่น้อง หนังสยองขวัญ เบิ่งดูพี่น้อง ลาวเข้าไปเลย ลาวไปขอเป็นหมู่ ลาวไปขอโพสต์นะคะ พี่น้อง พร้อมกันนี้ลาวก็ฝากขอบคุณแอดมินนะคะ พี่น้อง แอดมินช่องนี้เพิ่นก็อนุมัติให้ลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สุดยอดนะคะ พี่น้อง นี่ ลาวบอกว่าลาวทั้งมึนทั้งหน้าด้านว่าซั่นว่า สุดๆ บ่พี่น้อง นี่ล่ะคือคำว่าอย่า เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ที่ลาวโพสต์อยู่มื้อวานนี้ ลาวบอกว่าต้องแสดงความกล้าออกมาให้ที่สุดเลย ให้ออกมาให้เบิดเลย <laughs> ลาวกล้าอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมกันนี้ลาวเข้าไปโพสต์ว่าจั่งใดรู้บ่บาดนี้พี่น้อง ผมขอฝากหนังใหม่ เพิ่นว่า ที่จะฉายในเร็วๆ นี้ ที่จะฉายในปี 68 นะคะพี่น้อง บ่ได้ใกล้จักเม็ดเด้พี่น้อง เลยเป็นปีพุ้นเด้ แฮชแท็กภาพยนตร์คายอ้อ ประมาณนั้นนะคะพี่น้อง ความเชื่อความศรัทธานี่ต้องไปเข้าไปในกลุ่มคอหนัง คอหนังสยองขวัญแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ลาวก็บอกว่าหนังเรื่องนี้มีความเชื่อความศรัทธาและสิ่งลี้ลับ ลาวว่า เข้ากันกับคอหนังกลุ่มนี้บ่พี่น้องว่า สุดยอดเด้เนาะ แม่นบ่คะ บ่เห็นบ่แม่นบ่มี บ่เชื่อก็อย่าขวมอย่ากาย ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ เห็นบ่คะ ลาวก็เว้าไปถึงศิลปินลาวหลากหลายนะคะ นี่คือลาวไปฝากในเพจนี้พี่น้อง เพจนี้บอกเลยว่าสำหรับช่องนี้มีผู้ติดตามอยู่ 3.6 แสนคน ผู้ติดตามพี่น้อง อย่างน้อยๆ คนใน 300,000 กว่าคนนี่ก็สิบ่มีผู้มาเบิ่งอยู่บ่ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ มันเข้ากับจริตเขาเจ้าเด้ แม่นบ่ล่ะพี่น้อง จริตของเพิ่นก็คือ เพิ่นชอบหนังสยองขวัญ เพิ่นเป็นแฟนพันธุ์แท้ ช่องแฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญ เห็นบ่พี่น้อง บอสโจลาวเข้าถืกจุดถืกมุมเด้พี่น้อง แล้วแบบนี้ช่องแบบนี้มีอีกไหมพี่น้อง คิดว่าต้องมีเด้ บอสโจลาวก็สิเข้าไปบุกเบิดล่ะนะคะพี่น้อง ฝากเบิดล่ะนะคะ นี่คือเรื่องจริงเด้ ผู้คนถ้าเฮ็ดได้แบบนี้ก็มีโอกาสเด้แม่นบ่ล่ะพี่น้อง เช่นเดียวกันนั่นละบ่ว่าจะเป็นอาชีพใดนะคะแอดเพนเองก็มึนพอสมควรเหมือนกันแอดเพนเองก็เคยบุกเข้าไปแบบนี้ละพี่น้องเฮ็ดอีหยังขายอีหยังเฮาก็ต้องค้นหาซอกให้มันพ้อแม่นบ่ล่ะพี่น้องว่ากลุ่มคนที่เขามักแบบนี้แบบนี้อยู่ตรงไหนบอสโจบ่ได้ไปแค่ช่องเดียวดอกแอดเพนว่านะคะ เราใส่คำว่า หน้าด้านว่าซั่นแล้วว่าเราหน้าด้านว่าซั่นแล้วว่ามึงดูเราสุดยอดบ่พี่น้องมนอย่างเดียวคำว่ามนนี่คือบุกได้พี่น้องเนาะเอาเป็นกำลังใจให้บอสโจจ้าทำเพื่อทุกคนนั่นแหละนะคะทำเพื่อวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำเพื่อภาพยนตร์เรื่องคายอ้อทำเพื่อ ทุกอย่างนะคะ พี่น้องขอให้สมหวังดังตั้งใจนะคะ พี่น้องขอบคุณสุผู้สุคนที่เขามารับชมสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องหากท่านใดบ่ทันได้กดติดตามฝากกดติดตามนำแน่นะคะ อยากจะแสดงความคิดเห็นประการใดเกี่ยวกับบอสโจก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ พี่น้องส่วนท้ายคลิปบอสโจกับอีหลาน้อยในฝากช่องกับแอดเพนขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นนะคะ ขอบคุณในความกรุณาของสุผู้สุคนที่เขามารับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เชิญติดตามรับชมนะคะ พี่น้องเฮงๆปังๆสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ